สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์พลอยพาลินค่ะ วันนี้พาลินจะมาแนะนำ indicator พิเศษ 1 ตัว ที่พาลินเอา indicator นี้มาพูด เพราะว่าพาลินรู้จักเซียนหุ้นหนึ่งคนเขาเทรดหุ้นมา 30 ปีแล้ว เขาใช้เวลาสั้นๆ 6 เดือน พอร์ตของเขาโตขึ้น 200%ทำยังไงถึงจะทำให้พอร์ตโตขึ้น 200%ในระยะเวลาแค่ 6 เดือนล่ะ ทุกคนอยากจะเรียนไหมคะ ถ้าอยากจะเรียนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ MACD เป็น indicator หนึ่งที่ต้องรู้ว่านักลงทุนส่วนใหญ่จะใช้เป็นนะคะ แต่มีไม่กี่คนที่สามารถใช้แล้ว แล้วก็สามารถทำกำไรต่อเนื่องได้สำหรับวันนี้พารินจะมาแชร์เทคนิคในการใช้งานของ MACD ให้พี่ๆทุกคน ก็หวังว่าทุกคนเข้ามาเรียนแล้วสามารถนำไปใช้ด้วยนะคะ ถ้าใช้แล้วดีอย่าลืมเนาะช่วยกันแชร์ต่อด้วยนะคะ MACD ใช้แบบนี้เทรดหุ้นเลี้ยงครอบครัวสบายสบาย เราจะมาเรียน 6 เทคนิคการใช้งานของ MACD ด้วยกันนะคะ หลักการใช้ MACD พิจารณาซื้อขายหุ้น 6 ข้อ 6 เทคนิค ข้อที่ 1 แท่ง MACD อยู่เหนือเกณฑ์ศูนย์ก็คืออยู่เหนือเส้นศูนย์คือแนวโน้มแข็งแกร่ง และแนวโน้มอ่อนแอเมื่อ MACD อยู่ด้านล่างก็คืออยู่ใต้เส้นศูนย์ เวลา MACD อยู่ใต้เส้นศูนย์เราไม่ควรซื้อ หรือว่าไม่ควรที่จะถือหุ้น เพราะว่าเขาอยู่ในบริเวณที่อ่อนแอ ข้อที่ 2 เทคนิคที่ 2 MACD เคลื่อนที่ผ่านเกณฑ์ศูนย์ขึ้นมาด้านบน แล้วก็เกิดสัญญาณนะคะ Golden Cross และเป็นสัญญาณซื้อที่ดีถ้าเส้นสัญญาณตัดขึ้นตอนอยู่ใกล้เกณฑ์ศูนย์ ตรงนี้เนาะถ้าเราอยากจะเข้าใจง่ายๆก็คือ ตรงนี้เขาจะมี2เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 คือ MACD เขาต้องอยู่เหนือเส้นศูนย์นะเงื่อนไขที่ 2 ก็คือเขาต้องมี Golden Cross นะคะก็คือเส้น MACD ต้องมีการตัดขึ้น แต่ก็อีกอันนึงคือต้องบอกว่ายิ่งเขาเกิด Golden Cross แล้วก็ใกล้เส้นศูนย์ก็จะยิ่งเป็นจุดซื้อที่ดี อันนี้คือเทคนิคที่ 2 เทคนิคที่ 3 เส้น สัญญาณนะคะที่ตัดขึ้นแต่อยู่ใต้เกณฑ์ศูนย์ปล่อยครั้งที่เป็นการ rebound เวลา MACD เนาะเกิด Golden Cross นะคะ แต่เกิดขึ้นตอนที่เขาอยู่ใต้เส้นศูนย์ก็แสดงว่าเขาแค่เป็นการ rebound แล้วก็นะคะราคาก็จะไหลลงต่อ แล้วก็อาจจะทำ new low ได้ ก็คือ MACD อยู่ใต้เส้นศูนย์ แม้แต่ว่า เขามี golden cross เกิดขึ้น เขาก็อาจจะแค่เป็นการ rebound <laughs> แล้วก็ถ้าเขามี dead cross เกิดขึ้น ก็แสดงว่าราคาก็น่าจะมีโอกาสลงต่อ นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 4 เนาะ พิจารณาซื้อเมื่อเกิด divergence divergence นี้คือ bullish divergence นะคะ ก็คือราคาทำ low ต่อเนื่อง แต่ว่า MACD ไม่ทำ new low bullish divergence ข้อที่ 5 พิจารณาขายเมื่อเกิด divergence อันนี้คืออะไร bearish divergence ก็คือราคาทำ new high ต่อเนื่อง แต่ ว่าย่อของ MACD ไม่ทำ new high เทคนิคที่ 6 พิจารณาขายในระยะสั้นเมื่อเกิด dead cross แล้วก็เส้นสัญญาณนะคะ ตัดลงตอนอยู่ใกล้เกณฑ์ศูนย์ หากเส้นสัญญาณ rebound ขึ้นมาไม่ผ่านเกณฑ์ศูนย์แล้วก็ลงต่อเป็นสัญญาณยืนยันการขาย อันนี้คือ 6 เทคนิคนะคะ เหมือนตัวอย่างนี้แหละ อ่านแล้วเหมือนทุกคนอาจจะงงๆหน่อยนึงเนาะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพานิจะให้ทุกคนมาดูตัวอย่างกราฟนะคะนะเรามาดูเทคนิคที่ 1 นะคะ นะก่อนที่เรามาดูเทคนิคที่1เนาะ เราจะมาทำความรู้จัก MACD ก่อนนะ MACD นะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเขามีอะไร เขามีเส้น fast กับเส้น slow ถูกไหม เรามาดูตรงนี้นะคะ เส้นสีแดงคือเส้น fast นะคะ เส้นสีเหลืองคือเส้น slow นะคะ นอกจากนั้นตรงนี้นะคะเขาจะมีเส้นศูนย์ก็คือเกณฑ์ศูนย์ที่เราพูดถึงนะคะ ตรงนี้คือ โมเมนตัมฝั่งลบนะคะ อันนี้คือโมเมนตัมฝั่งบวกนะคะ ตรงนี้สำหรับที่นี่นะคะ เราต้องเข้าใจว่า เวลาที่ MACD นะคะเขาอยู่เหนือเส้นศูนย์ถูกไหม อันนี้คือเส้นศูนย์เนาะ ตอนที่เขาอยู่เหนือเส้นศูนย์แสดงว่าเขาอยู่ในช่วงเวลาที่แข็งแกร่ง ก็คือ หุ้นตัวนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ยังแข็งแกร่งอยู่ แต่ถ้าเขาอยู่ใต้เส้นศูนย์แสดงว่าเขาอยู่ในช่วงเวลาที่อ่อนแอ เล่นหุ้นเราต้องเล่นหุ้นแบบไหน เราต้องเล่นหุ้นที่แข็งแกร่ง เลยเราต้องเล่นหุ้นที่ MACD อยู่เหนือเส้นศูนย์ อันนี้คือ เทคนิคที่หนึ่ง นะถ้าบอกว่า MACD อยู่ใต้เส้นศูนย์อยู่ในบริเวณที่อ่อนแอนะคะ เราก็ไม่ควรซื้อหุ้นหรือว่าเราไม่ควรถือหุ้นนะคะ นะ ต่อมา เรามาดูเทคนิคที่ 2 ละ เทคนิคที่ 2 ก็คือเรามาดู Golden Cross นะคะ เรามาดูตรงนี้ อันนี้คือ Golden Cross อยู่เหนือเส้นศูนย์ ตรงนี้ก็คือ Golden Cross อยู่เหนือเส้นศูนย์ เมื่อกี้พารินพูดถึงเทคนิคที่ 2 สิ่งแรกคืออะไร ก็คือ MACD นะตรงนี้คือเส้นศูนย์เนาะเขาต้องอยู่เหนือเส้นศูนย์ อันที่ 2 ก็คือนะเขาต้องมี golden cross golden cross คืออะไร เส้น fast ตัดขึ้นเส้น slow นะคะนะตรงนี้เส้น fast ตัดขึ้น slow นะคะ ตรงนี้ก็คือเส้น fast ตัดขึ้นเส้น slow ก็คือเส้นสีแดงตัดขึ้นอะไรคะ เส้นสีเหลืองเนาะ อันนี้คือ golden cross ที่เกิดขึ้นตอน MACD อยู่ในช่วงเวลาที่แข็งแกร่งเรามาดูตรงนี้นะคะสำหรับเขามีการเกิด golden cross ตรงนี้กับที่นี่นะคะต่างกันไหมนะก็ต้องมองว่ายิ่งเขาเจอสัญญาณที่ golden cross เกิดขึ้น แล้วก็ใกล้เส้นศูนย์ด้วย จุดซื้อนั้น เขาก็จะเป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างดีนะคะมาทบทวนอีกรอบนึงเนาะสำหรับเทคนิคนี้นะคะ เราเอาไว้ดูจุดซื้อคืออะไร 1 MACD นะคะ ต้องอยู่เหนือเส้นศูนย์ก่อน 2 ก็คือ MACD เขาต้องมี golden cross ก็คือเส้นสีเหลืองตัดขึ้นเส้นสีแดงตัดขึ้นเส้นสีเหลืองเนาะก็คือเส้น fast ตัดขึ้นเส้น slow อันที่ 3 ก็คือเวลาที่เขามี golden cross เกิดขึ้นตอนที่อยู่เหนือเส้นศูนย์นะจุดซื้อไหนเป็นจุดซื้อที่ดีก็ต้องเป็นจุดซื้อที่เขาเกิดขึ้นตอนที่ราคาใกล้ๆนะคะ เส้นศูนย์อันนี้คือเทคนิคที่ 2 ต่อมานะคะ เราจะมาดูเทคนิคที่ 3 เทคนิคที่ 3 นะคะ เรามาดูเนาะเมื่อกี้เราดู MACD มีอะไรคะ มี Golden Cross เกิดขึ้นตอนที่เขาอยู่เหนือเส้นศูนย์ แต่คุณมองว่าสำหรับเทคนิคนี้ เราก็จะมาดู MACD ตัดขึ้นเนาะ Golden Cross อยู่ใต้เส้นศูนย์ Golden Cross เกิดขึ้นตอนใต้เส้นศูนย์เนาะตรงนี้เส้นสีแดงตัดขึ้นเส้นสีเหลือง ตรงนี้เส้นสีแดงก็ตัดขึ้นเส้นสีเหลืองอ่ะคือ Golden Cross ไหมเป็น Golden Cross นะ แต่เขาเกิดขึ้นอยู่ในบริเวณที่อ่อนแอ เขาเกิดขึ้นตอนที่ MACD อยู่ใต้เส้นศูนย์เลยตอนที่เขาตัดขึ้นแล้ว บางทีเขาก็แค่rebound ระยะสั้น แล้วก็ลงต่อ เลยจุดอย่างนี้นะคะ จุดที่ Golden Cross เกิดขึ้นใต้เส้นศูนย์จุดซื้ออย่างนี้ไม่ใช่จุดซื้อที่ดีนะคะนะเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาแค่เป็นการ rebound นะคะ ความเสี่ยงของเราก็จะค่อนข้างเยอะ พยายามซื้อ Golden Cross ตอนที่เขาอยู่เหนือเส้นศูนย์ก็น่าจะดีกว่านะคะต่อมานะคะ เทคนิคต่อมา ตรงนี้คืออะไร ราคาทำ new low เช่น ตัวอย่างกราฟตรงนี้เนาะ อันนี้คือจุด low ของราคา ตรงนี้ก็คือจุด low ของราคา ราคาทำ new low ต่อเนื่อง แต่ว่า MACD ทำ new low ไหม MACD ไม่ทำ new low นะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนาะ MACD เป็นยังไงบ้างคะ มีการ พลิกขึ้นเนาะ ราคา lower low MACD higher low อันนี้คืออะไร อันนี้คือสัญญาณ bullish divergence เวลาที่มีสัญญาณ bullish divergence ก็แสดงว่าตอนที่หุ้นลงเนาะ มีคนเก็บซื้อนะคะ เราก็ ต้องหา indicator อย่างอื่นมาคู่กัน แล้วก็มาจับจังหวะซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อมา เรามาดูพิจารณานะคะ จุดขาย ราคาทำ new high ตรงนี้เนาะ จุด high ของราคา อันนี้ก็คือจุด high higher high แต่ MACD นะคะ ต่ำลงเห็นไหม MACD อยู่ตรงนี้นะ MACD ตรงนี้นะคะ มีการต่ำลงมาก ราคา higher high แต่ว่า MACD ต่ำลงก็คือ lower high แสดงว่า ระหว่างที่ราคาขึ้นเนาะ MACD ลดลงครับสวนทางกัน อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะ อันนี้เรียกว่า bearish divergence นะคะ เจอลักษณะอย่างนี้เราต้องเตรียมตัวขายหุ้นนะคะ มี bearish divergence เกิดขึ้น แล้วก็ MACD นะคะ มีการตัดลงด้วยนะ อันนี้ก็คือสัญญาณที่บอกว่าหุ้นตัวนี้ขึ้นไม่ได้ละ โอกาสที่เขาจะลงต่อนะคะค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อมาเราจะมาดูเทคนิคนี้นะคะสำหรับตัวอย่างกราฟตรงนี้เนาะทุกคนก็อาจจะเห็นได้ว่า เวลาที่หุ้นเป็นเทรนขาลงเนาะเราจะเห็นได้ว่าสำหรับ MACD เป็นไงบ้างคะเขาก็ถือว่าอยู่ใต้เส้นศูนย์นะอยู่ใต้เส้นศูนย์อยู่ในบริเวณที่อ่อนแอถูกไหมคะนะบางทีนะคะ MACD เป็นไงบ้างคะมีการพลิกขึ้นมาบ้าง แต่ ผ่านเส้นศูนย์ไม่ได้ ผ่านเส้นศูนย์ก็คือทะลุขึ้นเส้นศูนย์ไม่ได้ แล้วก็มี dead cross เกิดขึ้นเองนะคะ อันนี้ก็แสดงว่า เขามีโอกาสจะลงต่อ แต่ตรงนี้นะคะเราก็ต้องพิจารณานะคะ จุดขายเหมือนกัน <coughs> ก็คือ ถ้าเราบอกว่าเรามีอยู่เนาะเหมือนเห็นเขาเริ่มมี MACD นะทิกขึ้นดัดขึ้นหน่อยนึง แต่พอเขาผ่านเส้นศูนย์ไม่ได้ แล้วก็กลับหัวลงหรือว่ามีสัญญาณ dead cross เกิดขึ้น ก็จะเป็นสัญญาณที่เราต้อง เตรียมตัวขาย หรือว่าเป็นสัญญาณยืนยันจุดขายนะคะ นะอันนี้คือ 6 เทคนิคที่พาลินสอนในวันนี้เนาะงั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อที่ 1 เทคนิคที่ 1 นะคะ MACD เนาะเขาต้องอยู่เหนือเกณฑ์ศูนย์ถึงจะเรียกว่าแนวโน้มอยู่ในบริเวณที่แข็งแกร่ง แล้วก็ถ้า MACD อยู่ด้านล่างอยู่ใต้เส้นศูนย์แสดงว่าเขาอยู่ในบริเวณที่อ่อนแอ เวลา MACD อยู่ใต้เส้นศูนย์นะคะ เราก็ไม่ควรซื้อหุ้นหรือว่าไม่ควรถือหุ้น เพราะว่าอ่อนแออยู่ ข้อที่2นะคะ ตอนที่ MACD นะคะอยู่เหนือเส้นศูนย์แล้วก็เกิด Golden Cross นะคะ ก็คือเส้น fast ตัดขึ้นเส้น slow นะคะ มี Golden Cross คือสัญญาณซื้อนะคะ ยิ่งถ้า Golden Cross เกิดขึ้นใกล้เส้นศูนย์ก็จะยิ่งเป็นจุดซื้อที่ดี อันนี้คือเทคนิคที่ 2 เทคนิคที่ 3 นะคะ เส้นสัญญาณที่ตัดขึ้นอยู่ใต้เกณฑ์ศูนย์ก็คือตอนที่ MACD อยู่ใต้เส้นศูนย์เนาะแต่เขาก็บางทีนะคะ เส้น fast ก็ตัดขึ้นเส้น slow มี golden cross เกิดขึ้น เราต้องเข้าใจว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นแค่การ rebound นะคะ แล้วก็ rebound เสร็จแล้วราคาก็จะลงต่อแล้วก็ทำแนวนะคะ เทคนิคที่ 4 เนาะพิจารณาซื้อเมื่อ MACD กับราคาสวนทางกัน แล้วก็เกิดสัญญาณ bullish divergence ก็คือราคาทำ lower low แต่ว่า MACD นะคะ higher low ราคาต่ำลง MACD ยกขึ้น bullish divergence พิจารณาซื้อ ข้อที่ 5 พิจารณาขายเมื่อเกิด divergence นะคะ อันนี้คือ bearish divergence เนาะตอนที่ราคาทำ high นะ higher high เนาะแต่ว่า MACD ไม่ทำ high MACD lower high ก็อันนี้คือ bearish divergence เราต้องพิจารณาขายหุ้น ข้อที่ 6 ก็คือ เวลาที่ MACD เนาะอยู่ใต้เส้นศูนย์แล้วก็เขาเกิด dead cross เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็แสดงว่าหุ้นตัวนั้นโอกาสที่เขาลงต่อค่อนข้างเยอะ หรือบางทีนะคะ MACD อยู่ใต้เส้นศูนย์เขาอาจจะมี golden cross เกิดขึ้นนะหรือว่า MACD ชิดขึ้นเนาะพยายามจะขึ้นมานะคะทะลุขึ้นเส้นศูนย์แต่พอขึ้นมาเจอเส้นศูนย์ไม่ผ่าน แล้วก็ย่อลงแล้วก็เจอ dead cross นะคะ ก็ถือว่าเป็นการยืนยันการขายนะตัวอย่างเนาะอันนี้คือตัวอย่างกราฟที่1เนาะเอาไว้ดูว่านะเลงก็คือ MACD ดูแนวโน้มแข็งแกร่งกับแนวโน้มอ่อนแอด้วย การดู MACD อยู่เหนือเส้นศูนย์หรือใต้เส้นศูนย์ อันนี้คือเทคนิคที่ 2 ก็คือ MACD อยู่เหนือเส้นศูนย์แล้วก็เกิดสัญญาณ Golden Cross เป็นจุดซื้อ ยิ่ง Golden Cross ที่ใกล้เส้นศูนย์ยิ่งเป็นจุดซื้อที่ดี ต่อมาเทคนิคที่ 3 เวลาที่ MACD อยู่ใต้เส้นศูนย์เขาเกิด Golden Cross นะคะ ก็ต้องเข้าใจว่าเขาแค่เป็นการ rebound rebound ขึ้นมาเนาะขึ้นไม่ได้ เขาก็มีโอกาสลงต่อ เทคนิคที่ 4 เนาะราคาทำแนว low แต่ว่า MACD มีการยกขึ้น Bullish Divergence ก็คือสัญญาณที่นะให้เราพิจารณาซื้อนะคะเทคนิคที่5นะก็คือเวลาที่ราคากับ MACD นะคะสวนทางกันมี bearish divergence นะเราก็ต้องพิจารณาขาย ข้อที่ 6 ก็คือเวลาที่หุ้นอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นขาลงเนาะ MACD ก็อยู่ใต้เส้นศูนย์แล้วก็ MACD บางทีอาจจะมีการตัดขึ้นหรือว่าชิกขึ้นเนาะแต่พอเขาขึ้นมานะคะผ่านเส้นศูนย์ไม่ได้ แล้วก็ตัดลงเกิดแต่ cross นะคะ ก็แสดงว่าเราก็ต้องขายนะคะนะอันนี้คือ 6 เทคนิคที่พารินสอนในวันนี้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ถ้าเราอยากจะให้ความแม่นยำสูงขึ้น เราก็ต้องดูคู่กับ indicator อย่างอื่นนะคะนะเราก็ต้องใช้ indicator ที่ดูแนวโน้มมาดูแนวโน้ม เราก็ต้องใช้ indicator ที่ดูจุดซื้อจุดขายมา confirm ยืนยันจุดซื้อจุดขายนะคะนะ6เทคนิคนี้นะคะ ทุกคนเรียนแล้วนะคะ อย่าลืมเนาะนะนำไปใช้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับพี่คนไหนที่มีคำถามอะไรบ้าง ก็พิมพ์ใน YouTube คอมเมนต์ได้เลยนะคะนะถ้าฟังคลิปของพารินแล้วคิดว่าดีอยากจะให้พารินอัพคลิปเป็นนี้ไปเรื่อยๆเนาะก็พิมพ์ 555 ให้พารินหน่อยนะคะนะพารินจะได้รู้ว่ามีใครบ้างที่เข้ามาฟังพารินแล้วก็อยากจะฟังต่อพารินจะได้อัพคลิปต่อนะคะนะอย่าลืมเนาะเรียนแล้วกลับไปทบทวน แล้วก็นำไปใช้ด้วยนะคะ ถ้ามีเพื่อนเล่นหุ้นเนาะก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนที่เล่นหุ้นด้วยนะคะงั้นสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ